เราชอบแกว่ะ
เราลองมาคบกันดูไหม
ภาพถ่ายอ่ะ มันทำให้ความทรงจำชัดเจนขึ้น เหตุผลนี้แหละ มันถึงทำให้เราชอบถ่ายภาพนะ คือ เราชอบเกรซนะ
มึงชอบเขาแค่ไหนอะ มากพอที่มึงจะพยายามต่อเปล่าวะ ถ้ามึงจะบอกว่าการที่มึงแสดงความรู้สึกให้เขารู้เพียงครั้งเดียวเนี่ย จะทำให้เขาหันมาชอบมึงอะ มันไม่โกงไปหน่อยเหรอวะ
แกเก็บรูปนี้ไว้อีกเหรอ
อืม
สมมุติว่าเราไปชอบเพื่อนผู้หญิงสักคนหนึ่งอะ สมมุติเป็นการแล้วกัน การจะชอบให้ผู้ชายไปบอกชอบการแบบไหนอะ
เรื่องของแกเหอะ
คิดว่าเท่มากนักเหรอ นี่นาย
เราไม่อยากมีความลับอะไรเลย ก่อนที่จะไปต่อ
ไปไหนอะ
ไปด้วยกันไง
เตรียมพบกับซีรีส์เรื่องแรกของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ กับเรื่องราวความรักวุ่นๆของนักนิเทศศาสตร์ทั้ง 7 คน ที่ต้องพบทั้งอุปสรรคการเรียน กิจกรรม และความรักใน BUCA The Series วุ่นรักนักนิเทศศาสตร์
แม้รักจะทำให้เราต้องมีน้ำตาแต่รักก็ทำให้ยิ้มใน
เลิกยุ่งกับเราเหอะ
ตัวเราก็เล็ก ปกป้องใครก็ไม่ได้
ก็พร้อมจะเสี่ยงเดินไปไม่ว่าร้ายหรือดี
ทำไมอะ ทำไมต้องเป็นเรา
อีกสักที อาจจะเสียใจ
เพื่อน เขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอกเดีย
ลองให้รู้ให้เข้าใจไม่ว่าร้ายหรือดี
น่ารักใสๆอย่างเงี้ยเขาเรียกโลมา
โลมา
เม่นทะเล
เม่นทะเล
สุดยอดเฉียวๆแรงๆคุณใหญ่แซงป่าหน้าน้องเขาเลย สไตล์นี้นะเว้ยเรียกได้ว่าเป็นจุดสูงสุดสำหรับพรานทะเลอย่างเรา นางเงือกแวววาวเจอจรัสเป็นประกาย
เฮ้ยตกลงเป็นประกายหรือเงือกวะ
ตลกอีกแล้วเป็นประกายมึงหิวปะเนี่ย
ขอแค่เชื่อและทำตามเสียงในใจ ที่มันเรียกร้องให้ต้องก้าวเดินต่อไป บนทางที่เธอมั่นใจ